สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Factorio คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 8 แล้วนะครับ อยู่กับผมเจมส์นะครับ วันนี้จะมาสอนอะไร จะมาสอนวิธีใช้ หุ่นยนต์นะครับ แต่เป็นแบบConstruction Robot นะครับ แต่ก่อนที่จะสอนเนี่ยผมต้องขอขอบคุณ Subscriber คนที่ 12 ด้วยนะครับ ซึ่ง เพิ่งได้เห็นเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับทำให้มีกำลังใจ ที่จะ เล่นต่อไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเกมมันก็สนุกนะครับ แต่ถ้ามีคนมาซับเนี่ย มันก็ ชื่นใจนะครับ โอเค เข้าเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ คือวันนี้จะมาสอน การใช้ robot นะครับ ไม่ใช่โลจิสติกนะ เดี๋ยวโลจิสติกจะทำคลิปต่อไป วันนี้จะใช้สอนใช้ Construction Robot นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่ช่วยเราสร้างนะครับ Construction Robot นี่นะครับ ก็ผมจะเริ่มยังไงดี โอเค Construction Robot เนี่ย ก่อนอื่นนะครับ กว่าที่เราจะได้ตัวนี้มาเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยเราต้อง research ให้มาถึงชุด เกราะระดับ 3 นี้นะครับ ซึ่งชุดเกราะระดับ 3 นี้มันก็จะเริ่มมี ช่องว่างสำหรับให้เราใส่เข้าไปได้นะ จริงๆ ตอนนี้ผมถึงชุดนี้แล้ว แต่ผมยังไม่ได้ craft นะครับ ก็จะต้อง craft คงไม่ยากนะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็ลอง craft ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะขึ้นตารางมาให้ craft ท่านผู้ชมก็กดดูว่าอะไรมัน craft อะไรไปก่อนนะครับ แล้วสุดท้ายพอท่านผู้ชมมา craft มาถึงเนี่ย Basic Modular Armor เนี่ย นะครับ ข้างในเนี่ยผมเปิดให้ดู มันก็สมมติเรา craft เสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกขวาเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะมี ช่องให้ใส่อย่างนี้ จริงมันต้องถอดออกนี้ ตอนแรกมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นช่องเปล่าๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้ว ท่านผู้ชมก็ต้องคราฟ ไอ้ personal robopod นี่นะครับ เข้าไปใส่ไว้ อย่างนี้ ตัวหนึ่งนี่มันจะได้ประมาณ ผมไม่แน่ใจ 9 อ่ะ นะครับ แล้ว ก็ต้องใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ ต้องค่อยๆ research ขึ้นมานะครับ แล้วตอนนี้ผมมี power armor ไม่ใช่ดิอะไรเนี่ยอะไร energy shield นะครับ ผมก็ใส่เข้าไป2อัน ผมไม่รู้มันใส่ได้หรือเปล่านะ ผม ก็ยังงงๆอยู่ <laughs> ยอมรับว่ายังงงๆอยู่แต่ เห็นยังไม่มีใครสอนก็เลย ว่าเอามาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะได้มีเพื่อนเล่นเยอะๆ โอเคนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเรา ก็ต้องมาคราฟหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันจะอยู่ในช่องนี้ นี่นะครับ ก็กดเข้าไป มันก็จะคราฟให้เรานะครับ ส่วนหุ่นยนต์นี้มาได้ยังไง หุ่นยนต์นี้ก็มาจากการที่เรา research ไอตัว เดี๋ยวนะครับ ไอตัวนี้ครับ ไอตัวนี้สิ พูดผิดไอตัวนี้ research เสร็จมัน เราก็จะได้หุ่นยนต์มานะครับ แล้วก็ มันก็จะสามารถทำให้เราสร้างไอตัว ไอ blueprint นะฮะ กับไอตัว personal นี่ยังไม่ได้ทำขอโทษครับ ก็คือเนี่ยถือว่า Construction Robot เนี่ย ตอนแรกผมไม่ค่อยสนใจมันหรอก แต่พอได้ลองใช้ดูอ่ะ มันสนุกครับ แล้วเราก็จะสบายขึ้นเยอะ นะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ผมคราฟอยู่นะครับ ตอนนี้ในตัวผมมี 7 ตัวนะครับ ก็คือ Construction Robot เนี่ยต้องเก็บไว้กับตัวนั่นแหละ เวลาจะใช้นะครับ โอเค Construction Robot เนี่ยสามารถอันดับแรกเนี่ย Construction Robot สามารถซ่อมได้ นะครับ แต่เราต้องมี อะไรนะ เนี่ยครับ Repair Pack อยู่นะครับ ถ้ามันมี Repair Pack เสร็จ มันก็จะบินไปซ่อมให้อย่างนี้ เห็นไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องกดซ่อมนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ วิธีตัดต้นไม้ก็คือว่า ใช้หุ่นยนต์ตัดต้นไม้ได้นะครับ คือเราต้อง craft deconstruction planner นะครับ ขึ้นมา deconstruction planner จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะได้จากการ research เหมือนกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยขอปัก หุ่นยนต์ไว้1ตัว โอเคนะครับ จะทำให้ดูนะครับว่าเขามีความมหัศจรรย์ยังไงนะครับ คืออันดับแรกก็คือจิ้มที่ deconstruction planner มาแล้วก็ ลากอย่างนี้นะครับ เท่านี้เขาก็จะทำการ เก็บกวาดต้นไม้ให้เราเรียบเลยครับ ถ้าเป็นพวกเราทำเองนี่ก็คงแบบ หลายหลายนาทีนะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ แป๊บเดียวครับ โอเคนะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาอีกแบบหนึ่ง ก็คือเขาสามารถช่วยเราสร้างได้นะครับ ก่อนที่เราจะใช้หุ่นยนต์สร้างอะไรขึ้นมาสักชุดหนึ่งนะครับ เราต้องมีเขาเรียกว่า blueprint ก่อนนะครับ ซึ่ง blueprint เนี่ย จะอยู่ตรงนี้นะครับ craft blueprint ขึ้นมา blueprint ได้มาจากไหน blueprint ก็ได้มาจากการ research นะครับ blueprint อันนี้นี่โง่จริง โอเค blueprint ได้มาจากการ research ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณ research ตัวนี้เสร็จ research นี่ research นี่ คุณจะได้หุ่นยนต์สร้างมานะครับ ถ้าเริ่มเกมมาแล้วก็รีบ research ตรงนี้ ไว้เลยยิ่งดีนะครับ มันจะได้ก่อนเจ้าตัว อันนี้ด้วย โลจิสติกเนี่ย แต่ตัวเนี้ยเจ๋งจริงผมขอบอกนะครับ ก็ research blueprint เสร็จจะได้แผง blueprint แดงกับ deconstruction สีเอ้ย blueprint สีม่วงเอ้ยสีฟ้านะครับ กับ deconstruction สีแดงมานะครับ วิธีทำ blueprint สำหรับ เตรียมให้เจ้าหุ่นยนต์ไอ้ construction ช่วยสร้างนะครับ ก็คือลากมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นชิ้นอย่างนี้มา จริงๆเราเอามาใส่ไว้ในนี้ก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เลือกทำเลเลย นี่ฮะ จะเริ่มสร้างแล้วนะครับ ก็คือว่า ก็เลือกชิ้นที่เรามีเนี่ยนะครับ กดวางเข้าไปนะครับ ป้าบอย่างนี้ครับ แล้วหุ่นยนต์ก็จะทำการสร้างขึ้นมาเห็นไหมครับ มันมหัศจรรย์มาก ท่านผู้ชม ก็ สิ้นสุดการ สอนนะครับ ก็ <laughs> มันไม่ยากฮะแต่คุณต้องทำความ เข้าใจกับมันนิดหน่อยนะครับ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือการ ใช้งานของหุ่นยนต์ Construction Robot นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเข้ามาเล่นเกม Factorio กันเยอะๆ จะได้มีเพื่อนเล่นกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ